ถุงมือจักรยานตกลงใส่หรือไม่ใส่ดีกว่ากันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งรอบแล้วนะฮะ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของถุงมือจักรยานครับผม เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ เรามีทริปของ ปั่นปลอดภัยไประยองฮินะฮะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านได้สังเกตมาว่า เอ๊ะ นักปั่นจักรยานระดับทีมชาติไทยไม่ค่อยใส่ถุงมือแฮะ ดังนั้นเนี่ยถุงมือเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ดี ก็ตามที่เกริ่นกันมาตั้งแต่แรกเลยครับคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างฮะว่าถุงมือนะครับ เพื่อนๆคิดว่าใส่หรือไม่ใส่ดีกว่าเพราะอะไรครับผมลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ เข้าเรื่องกันเลยฮะถุงมือจักรยานจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงใช่ไหมครับลองย้อนกลับไปดูนะฮะการขี่จักรยานตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ 19 ศตวรรษที่ 20 เป็นต้นมาเราก็จะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยตั้งแต่แรกๆเนี่ยถุงมือนะฮะกลายเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่บรรดานักกีฬาจักรยานในรุ่นบุกเบิกเนี่ยจะต้องใส่กันดังนั้นเนี่ยพอไปหาดูว่าถุงมือจักรยานเนี่ยมันมีหน้าที่ของมันคืออะไรใช่ไหมครับผมก็ไปค้นพบมาว่าจริงๆแล้วถุงมือจักรยานในรุ่นแรกๆเลยนะครับเป็นถุงมือหนังธรรมดาธรรมดานี่เองฮะก็เลยพอจะเดากันได้ว่าน่าจะเป็นในลักษณะของการเสริมให้การจับเนี่ยมันกระชับดียิ่งขึ้นฮะเพราะว่าในยุคแรกๆเลยเนี่ยตัวแฮนด์จักรยานเองบางทีก็ไม่ได้มีการพันมีการอะไรมากมายนะฮะก็มี grip tape ง่ายๆที่พันซึ่งไม่แน่ว่าจับแล้วก็อาจจะยังไม่รู้สึกสบายมือตัวที่เป็น shifter ที่เป็น hood ที่จับก็ยังไม่มีการบุยางไม่มีอะไรกันมากมายนะก็เป็นจับกันอยู่บนโลหะนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเชื่อได้ว่าถุงมือจะเป็นตัวที่ช่วยให้สามารถจับแฮนด์ได้อย่างกระชับมากขึ้นเพราะว่าพอปั่นไปแล้วในหน้าร้อนนะครับที่ต่างประเทศถึงแม้จะในยุโรปก็เถอะก็จะร้อนมากแล้วมีเหงื่อออกที่มือนั่นเองโดยเฉพาะบนเขาซึ่งความเร็วไม่สูงลมก็ไม่ค่อยแรงดังนั้นถุงมือน่าจะเป็นตัวช่วยในการจับให้ได้กระชับมากขึ้นครับ ต่อมาฮะหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการออกแบบถุงมือจักรยานโดยเฉพาะซึ่งก็จะเพิ่มการ support ที่ตัวอุ้งมือคือเพิ่มตัวที่บุที่ตัวอุ้งมือนั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้ไปหาดูจะเจอเมื่อนั้นตั้งแต่ประมาณยุค 80 ยุค 90 เป็นต้นมาก็คือจะมีการบุไม่ว่าจะเป็นบุแผ่นหนังเสริมอีก1ชั้นนะฮะเป็นการบุนวมเข้าไปเป็นการบุผ้าหรือต่อมาจะเป็นถุงมือเจลใช่ไหมครับซึ่งในยุคนี้นี่เองที่มีการกำเนิดเสือภูเขาก็จะมีการแตกถุงมือออกไปเป็น2ชนิดคือถุงมือเสือหมอบกับถุงมือเสือภูเขาซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆความต่างหลักๆของมันก็จะเป็นในเรื่องของตำแหน่งที่บุนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปกป้องที่ตรงหลังมือฮะเพราะถุงมือเสือหมอบจะไม่มีการบุเพิ่มอะไรที่ตัวหลังมือแต่ถุงมือเสือภูเขาหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเต็มนิ้ว full finger หรือว่าเป็นแบบครึ่งนิ้ว ก็จะมีการบุที่ด้านหลังโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น downhill ฮะมีการป้องกันที่หลังมือทางด้านหลังดังนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าถุงมือจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของการบุการซับแรงกดการรับแรงกระแทกและในที่สุดนะฮะมันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยปกป้องมือป้องกันอันตรายเมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับ ทีนี้ทำไมบรรดาโปรนักปั่นถึงไม่ค่อยนิยมใส่ถุงมือใช่ไหมครับก็ต้องบอกกันว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะนักจักรยานไม่ว่าจะเป็นโปรมืออาชีพเลยนะถ้าใครตาม IG ของโปรระดับโลกจะเห็นได้ว่าแม้แต่ตอนที่เขาปั่นสบายๆแล้วถ่ายลง IG ผมแอบเห็นหลายๆคนนะฮะไม่ได้ใส่ถุงมือครับผมนักจักรยานทีมชาติเอง ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงมือแม้แต่ขาแรงหลายๆคนก็จะนิยมไม่ใส่ถุงมือฮะเหตุผลหลักๆน่าจะมาจากเรื่องของความสบายความรู้สึกไม่เกะกะไม่เหนอะหนะความรู้สึกไม่ได้มีอะไรมาเป็นตัวน่ารำคาญที่ตัวมือเวลาจับแฮนด์ก็จับไปเลยง่ายๆสบายๆนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้พอไปสังเกตในการแข่งขันปุ๊บเอ้ยทุกคนเลยเนี่ยใส่ถุงมือหมดเลยนั่นแปลว่าอะไรฮะมีเรื่องหนึ่งที่ต้องคิดทันทีครับทำไมตอนแข่งถึงใส่ถุงมือทำไมตอนซ้อมถึงนิยมว่าไม่ใส่ถุงมือกันมีคำตอบหนึ่งที่เกิดขึ้นมาทันทีฮะเมื่อค้นหาเรื่องนี้นะครับคำตอบนั้นก็คือบนถุงมือมักจะมีการสกรีนชื่อทีมซึ่งก็เป็นชื่อสปอนเซอร์นั่นเองดังนั้นจริงๆแล้วถุงมือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการโฆษณาของตัวนักกีฬาและทีมจักรยานนั่นเองครับดังนั้นเวลาปั่นเวลาอะไรที่เป็นอย่างเป็นทางการแม้แต่ในขั้นตอนทีม Presentation ที่ทุกคนขึ้นไปแสดงตัวบนเวทีนะฮะก็จะมีเห็นเป็นส่วนใหญ่เลยก็จะใส่ถุงมือเพื่อให้เห็นโลโก้ของผู้สนับสนุนทีมนั่นเองครับ ทีนี้ก็มาถึงข้อนี้แล้วจะต้องมานั่งขบคิดกันแล้วฮะว่าใส่ถุงมือดีหรือไม่ดีกว่าอย่างไรแน่นอนครับว่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความกระชับนะฮะส่วนตัวผมเองผมก็เคยที่จะปั่นจักรยานโดยที่ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับซึ่งก็เคยเกิดปัญหาหนึ่งอย่างก็คือ มันลื่นนะฮะเคยลื่นจน เรียกว่าแฮนด์หลุดมือไปแล้วแต่ว่าโชคดีว่าก็ไม่ได้ล้มนะครับดังนั้นถุงมือเนี่ยใส่แล้วช่วยให้จับกระชับขึ้นจริงไหมจริงครับผมเพียงแต่ว่าในความรู้สึกว่ามันสบายกว่าหรือความรู้สึกที่ว่ามันน่ารำคาญก็ต้องบอกว่ามันก็มีจริงๆฮะยังไม่เจอถุงมือยี่ห้อไหนเลยสักยี่ห้อที่ใส่แล้วเหมือนไม่ใส่อะไรฮะยังไม่มียี่ห้อนั้นเลยส่วนในเรื่องของการบุที่ฝ่ามือต้องบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดขี่เสือหมอบนะฮะโดยเฉพาะเสือหมอบเนี่ยการบุเนี่ยไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันจำเป็นกับต้องใส่ถุงมือเพื่อให้บุนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเสือภูเขานะเสือภูเขา ตัวฝ่ามือที่เป็นเจลหรือฝ่ามือตัวที่บุดีๆนะฮะโอ้โหขี่แล้วสบายขึ้นได้มากการจับจะกระชับขึ้นรวมถึงแรงกระแทกที่เกิดจากจักรยานขึ้นมาที่มือเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นครับผม แต่ทีนี้จะมีอีกหนึ่งอย่างที่ถุงมือช่วยเราได้ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของยามเกิดอุบัติเหตุที่มือเราจะได้ไม่เละเทะมากนักฮะข้อนี้ค้นพบข้อหนึ่งเลยครับว่าการใส่ถุงมือช่วยลดการบาดเจ็บที่มือเวลาเราเกิดอุบัติเหตุได้จริงๆนะฮะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถุงมือจะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เราได้คุยมาตอนแรกก็คือในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งมันช่วยเราได้มากนั่นเอง สำหรับนักกีฬาครับผมนักกีฬาในที่นี้หมายถึงนักกีฬาอาชีพนักกีฬาระดับทีมชาตินักกีฬาพวกนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นแล้วมือเขามีปัญหาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะฮะเขาไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้มือในการทำงานอย่างอื่น เวลาบาดเจ็บก็จะสามารถไปหาหมอพักฟื้นร่างกายนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหมครับมือก็สามารถพักได้ค่ะคำถามคือคนทั่วๆไปฮะในขณะที่คุณทำงานอยู่อาจจะเป็นครูอาจจะเป็นวิศวกรคุณอาจจะเป็นสถาปนิกคุณเป็นช่างภาพครับผมคุณเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นนักเขียนเป็นคนขับรถฮะคุณต้องใช้มือทำสิ่งต่างๆมากมายคุณเป็นผู้บริหารที่จะต้องเอามือขวาขึ้นมาจับปากกาเพื่อเซ็นโครงการ 2,000 ล้านถ้าหากว่ามือคุณบาดเจ็บแล้วไม่สามารถทำงานเหล่านี้ได้คำถามคือมันมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในคำแนะนำก็คือสำหรับคนที่ปั่นจักรยานทั่วๆไปเป็นงานอดิเรกเป็นนักกีฬาสมัครเล่นการใส่ถุงมือช่วยเซฟให้เราสามารถไปใช้ชีวิตประจำวันได้โดยที่มีผลกระทบจากอุบัติเหตุของจักรยานน้อยลงนั่นเองดังนั้นถามมาถึงตรงนี้ฮะโดยส่วนตัวผมก็มองว่าถ้าหากปั่นจักรยานแล้วไม่ได้มีความเหนือบ่ากว่าแรงในการใส่ถุงมือขอแนะนำว่าใส่ถุงมือดีกว่าครับอย่างน้อยที่สุดฮะมือไม่เจ็บพอมือไม่เจ็บกลับไปบ้านเสร็จปุ๊บโดนผบ.ที่บ้านฮะโดนคุณภรรยาที่บ้านตะโกนสั่งให้ไปซักผ้าเรายังสามารถขึ้นเสียงตอบกลับได้ทันทีว่าได้ครับเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปซักผ้ากันมือเจ็บก็ซักผ้าไม่ได้ครับแล้วก็โดยส่วนตัวผมเองเคยเกิดอุบัติเหตุที่จักรยานล้มนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วก็เกิดปัญหาว่าจะต้องตัดเนื้อที่ข้อนิ้วออกไปเพราะว่ามันก็ครูดกับพื้นไปค่อนข้างแรงจนมันยุ่ยอะฮะพอมันยุ่ยเสร็จปุ๊บก็ต้องตัดเนื้อตรงนั้นทิ้งแล้วก็ รักษาแผลก็เย็บแผลในส่วนที่เป็นมือนั่นเองซึ่งถ้าใส่ถุงมือมันก็จะไม่เจ็บเยอะขนาดนั้นนะฮะซึ่งก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีบ้างที่ยังไม่ได้ใส่ถุงมือปั่นส่วนใหญ่ถ้าไม่ใส่ถุงมือปั่นก็จะเป็นการปั่นคนเดียวสบายๆง่ายๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เป็นการปั่นออกทริปเป็นปั่นเป็นกลุ่มไปงานแข่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาผมก็จะใส่ถุงมือทุกครั้งเลยนั่นเอง เอาฮะก็ขอร่ำลากันไปขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้สาระง่ายๆเบาๆแต่ว่าเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะจริงๆจริงๆนอกจากเมื่องานระยองฮิที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะฮะตอนที่ไปบรรยายที่ไทย PBS การแข่งขัน Tour of Thailand ก็มีคนถามเข้ามาในการถ่ายทอดสดว่าเพราะอะไรนักปั่นถึงไม่ใส่ถุงมือก็ได้ให้คำตอบไปประมาณนี้นั่นเองนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับสาระเรื่องเล็กๆเกร็ดอย่างนี้เกี่ยวกับจักรยานแล้วก็เอาไปใช้เอาไปให้ทุกคนสามารถขี่จักรยานได้อย่างมีความสุขสนุกสนานและที่สำคัญเหมือนกันทุกครั้งฮะที่ต้องบอกกันเอาไว้ว่าปั่นจักรยานให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ